สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าว Nohn United ของเรากันต่อดีกว่านะฮะ ก็ต้องบอกว่าเหลืออีกแค่ประมาณ 1 วันกว่าๆฮะตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมก็จะปิดตัวลงนะฮะ แล้วต้องบอกว่า Nohn United เราเนี่ยไม่ดูแล้วไม่น่าจะมีแนวโน้มที่จะได้นักเตะใหม่ๆ เข้ามาเสริมทีมในช่วงเดือนนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะที่ย้ายออกไปซะมากกว่านะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสัญญาแบบยืมตัวนะฮะ ก็คนแรกที่เรารู้กันก็คือไอ้เจ้าอองโตนี่มาซิยาที่ย้ายไปอยู่กับเซบีย่าในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้นะฮะ แล้วก็ล่าสุดวันก่อนก็เป็นเจ้าอามัดเดียโลฮะย้ายไปอยู่กับแรงเจอร์ที่สกอตแลนด์ครับ แล้วเมื่อคืนนี้แรงเจอร์เสมอ 3-3 อามัดยิงประตูแรกได้ด้วยนะครับ ผมถือว่าแหมใช้ได้เลยนะ เห็นคลิปที่ตัดออกมานี่จังหวะ การ duel กับคู่ต่อสู้เนี่ยใช้ได้นะเอาตัวรอดได้ค่อนข้างดีนะก็หวังว่ากลับมา Nohn United แล้วโค้ชคนถัดไปไม่รู้จะเป็นใครฮะจะให้โอกาสอามัดเดียโลมากขึ้นนะครับผม ส่วนคนอื่นๆก็ยังคงคาราคาซังนะฮะ อย่างในรายของเจสซี่ลินการ์ดฮะ แมนยูก็หลังจากที่มีข่าวว่าอยากจะขูดรีด ค่าตัวค่า รายได้ที่อยากจะให้ นิวคาสเซิลเนี่ยจ่ายให้กับ Nohn United นะมากไปหน่อยฮะเลยทำให้แบบเจสซี่ลินการ์ดอาจจะรู้สึกไม่พอใจนะทำไมแมนยูต้องขวางขนาดนี้ทั้งนั้นที่สัญญาก็จะหมดในช่วงสิ้นฤดูกาลนี้แล้วแมนยูจริงๆต้องรีบคิดรีบทำนะครับผมก็ถ้าจะปล่อยให้ทางนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่าจริงๆก็ปล่อยไปเถอะเพราะเก็บเอาไว้คุณก็ไม่ใช้บริการเขาอยู่ดีนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นเวลาครบปีด้วยที่ปีที่แล้ววันนี้เนี่ยลินการ์ดย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับดังนั้นเดี๋ยวรอดู deadline ครับว่า ลินการ์ดจะได้ย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับผมส่วนในรายของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะฮะตอนแรกมีข่าวว่าคริสตัลพาเลซสนใจนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็มีอีกหนึ่งทีมที่ว่าคุยกันตกลงกันได้แล้วเหมือนกันนะคือเอเวอร์ตันฮะที่กำลังจะได้แฟรงค์แลมพาร์ดมาคุมทีมนะฮะก็ ยื่นข้อเสนอที่จะยืมตัวดอนนี่ฟานเดอร์เบกพร้อมกับจ่ายค่าเหนื่อยแบบเต็มๆให้เหมือนกันฮะคราวนี้ก็อยู่ที่นักเตะละว่าอยากจะไปอยู่กับทีมไหนนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอเช็คกันนะครับผมว่าพอถึง deadline แล้วดอนนี่ฟานเดอร์เบกจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ย้ายออกจากทีมหรือเปล่านะฮะส่วนในรายของฟิลโจนก็มีข่าวเหมือนกันนะฮะว่า แมนยูครับก็พร้อมที่จะปล่อยยืมตัวนะฮะไปให้ทางบอกโดในฝรั่งเศสนะครับผมมีข่าวว่าแมนยู accept ยอมรับข้อเสนอของบอกโดแล้วฮะก็เดี๋ยวก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ลุ้นกันว่าจะได้ย้ายจากทีมหรือเปล่าหลังจากที่ก็กลับมาโชว์ความมุ่งมั่นได้ดีนัดตึงนะฮะในรอบ 2 ปีฮะแต่ว่าก็ยังสอดแทรกตำแหน่งตัวจริงค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าตอนนี้มีทั้งลินเดเลิฟวารานแม็กควายครับมีอิลิกไบยี่ฮะก็โจนก็ต้องหาโอกาสให้ตัวเองลงสนามบ้างนะครับผมในขณะที่รายของพอล ป็อกบา อยู่ดีก็มีข่าวว่าอ่ะ อยากจะกลับลำมาต่อสัญญากับ Nohn United แล้วถ้าราล์ฟ รังนิกยังคุมทีมอยู่นะ ผมก็ยังคิดอยู่ในใจแฟนในฐานะแฟนบอลคือมันมีทั้งกลับลำอยากต่อสัญญา มีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเล็งจะดึงตัวปอป็อกบาไปเหมือนกันฮะก็คงต้องติดตามข่าวไปเรื่อยๆฮะตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากนะฮะแต่ถ้าถามตัวผมเองนะ ผมว่าป็อกบาเนี่ยไปเถอะฮะแล้วแมนยูเนี่ยปั้นดาวรุ่งปั้นซื้อตัวถูกๆที่มี passion ในการเล่นมากกว่านี้มาเล่นก็ยังได้นะครับผมก็อย่างที่บอกช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ Nohn United นะฮะก็ยังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงนะฟอร์มก็ไม่นิ่งนะนักเตะก็บางคนก็ไม่อยากจะอยู่ต่อเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ลงสนามนะไม่ค่อยได้รับโอกาสมากสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเปลี่ยนโค้ชจากโอเล่มาแล้วมาเป็นราล์ฟ รังนิกก็ตามนะส่วนโค้ชคนใหม่ ที่จะมาต่อจากราล์ฟ รังนิกก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าในช่วงเดือนนี้ Nohn United จะมีนักเตะย้ายออกไปกี่คนและจะมีเซอร์ไพรส์ย้ายเข้ามาหรือเปล่านะฮะ